อุ้ยเรียบร้อย เอา
โอ้โหเจนนี่สุดยอด พอแล้วมั้งพอแล้วพอแล้ว พอแล้วเออ
อะไร
ไปไกลแล้ว
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวเนเงินจะอกหักอีกพอแล้ว
เออ
อ่ะน้องดิวน้ำมันพลายจ้า
โอ้โห
อะไรบอกฉัน
นี่ไง
อะไรบอกฉัน
เป็นอย่างนี้ไง
น้องกันน้องกันไปจ้า
โอ้โห อะไรวะตะกี้
โอ้โห
เดี๋ยวจะตกเวทีวัด
โอ้ยมือกองมือกองดูด้านหน้าบ้านอย่าดูแต่แดนเซอร์มือกอง
เอาใหญ่เลยตะกี้พอนอนถึง
อ่ะน้องจูนมาจ้า
โอ้โห
โอ้โห อ่ะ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 เอาน้องเจนมาจ้า
แม่ เอ้ย อ่ะอ่ะอ่ะน้องแบงค์มาค่ะ ไม่เห็นหน้าดูเลยอ่ะ
ทำไม
น้องเนเงินมาค่ะ
อ้าว ล่วงล่วง ล่วง
แม่
เฮ้ย
เนเงิน
เฮ้ย
ทำงาน
เป็น
นี่มึงเคยดูหนังเรื่องนี้ไหม
เรื่องอะไรฮะ
เมียท่องมาที่เป็ด
น้องเมียมึงเคยดูไหม
เคยดูครับ
อะไรคะ
อะไร โอ้ยมือกอง
มีให้มือกองตายแล้วมือกองนี่ก็น่ารักจริงๆไปที่ไหนก็มีเมียที่นั่นเนาะ
อ้าว
แต่มีอยู่คนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าคนที่นี่อยากให้เขาเต้นหรือเปล่าใครคะ
ใครฮะ
พี่บูมมานี่หน่อยสิ
อุ้ย น่ารักอ่ะ ไอ้เต้าโนบิตะ
เดี๋ยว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 
โอ๊ย นี่ถ้าไม่ติดกับเนเงินนะมึงเอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว ทำไม เราเป็นอะไร
ทำไมอ่ะ เป็นไรล่ะ
เป็นอะไร
ชอบไง
อ๋อชอบเขา
สวัสดีค่ะลูกมาหาใครกันลูก
มาหาแม่
มาหาใครมานี่มานี่มานี่ นี่แล้ว มาหาใครเนี่ย ยืนดูตั้งนานเดี๋ยวเขาก็รู้กันหมดว่าเป็นลูกกูเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้น่าจะเป็นลูกมือคีย์บอร์ดนะฮะ
สัมภาษณ์ดิสวัสดีค่ะเอาไมค์ให้น้อง
นุ่นนุ่นนุ่น
ทางนู้นลูกมาหาใครคะลูก
พี่เจนนี่
จริงเหรอพี่เจนนี่เหรอ แล้ว คนไหนพี่เจนนี่
คนนี้
คนไหนพี่ลิลลี่ พี่เจนนี่เป็นแฟนใคร พี่เจนนี่เนี่ยเป็นแฟนใคร
ไม่มีอะไร
แล้ว พี่ลิลลี่เป็นแฟนใคร
พี่ฟู
คนนี้ไม่รู้แต่คนนี้ดันรู้เฉยเลย
ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าสติกเกอร์บนเสื้อน้องแล้วค่ะ
เต้นเป็นหรือเปล่า เสื้ออะไรติดอยู่ที่เสื้อน้องเนี่ย
เรือฟุกลี่ไง
อะไรเรือฟุกลี่เนี่ยโอ้ย
โอ้เรือพุกลี่
เต้นเป็นหรือเปล่าเต้นเป็นหรือเปล่า
ต้องเป็น
music มาหน่อย music มาหน่อย ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูกลับไปยืนที่เดิมก่อนนะลูกนะ
ทำไมฮะ ครับ
น้องก็มาดูแลความเรียบร้อยของงานไม่มีอะไรหรอกกางเกงในใส่หรือเปล่าดูสิ
พ่อ เฮ้ย
จะไปเล่น
พ่อน้องขายไก่ทอด
จริงเหรอ
จริงจริง
ว่าแล้วเมื่อกี้ป๊อกแป๊กได้ไก่ทอดด้วย โอเคช่วงนี้ฟังเพลงช้าๆจากเจนนี่สักหนึ่งผลงานเพลงนะคะวันนี้มีคนอกหักมาหรือเปล่า สวัสดีค่ะ ขอเสียงคนตายดังๆทีเว้ย